สวัสดีครับผมช่างหรั่งนะครับวันนี้ผมจะมาดัดไม้ข้างนะครับก็จะมาทำวิธีการดัดไม้ข้างในรูปแบบที่เป็นของผมเนี่ยให้ท่านผู้ชมที่ติดตามเนี่ยได้ดูกันนะครับตอนนี้กีตาร์เนี่ยมันถูกผลิตไปแล้วนะสี่ตัวแล้วผมเพิ่งมาทำช่อง YouTube ก็จะสอนหรือจะเขาเรียกว่าแนะนำแบ่งปันเนี่ยไปเลยตั้งแต่ขั้นตอนนี้จนครบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอผมเริ่มทำกีตาร์ตัวใหม่เลยเนี่ยผมจะเริ่มขั้นตอนแต่ขั้นตอนแรกมาเลยนะฮะเพื่อที่ทุกคนอาจจะได้ลองดูนะฮะว่าไหนสามารถไปประยุกต์ใช้หรือคนบางคนจะได้มีความรู้ในเรื่องของการ ทำกีตาร์ custom made นะฮะอันดับแรกเนี่ยวันนี้ผมจะดัดกีตาร์เนี่ยทรง dreadnought ทรง dreadnought ก่อนอื่นเลยนะที่เราจะเห็นกันเนี่ยก็คืออันนี้คือ โมนะฮะเป็นรูปทรง dreadnought นะใช้ไม้ทำนะใช้ไม้ทำนะครับนี่นะฮะเป็นรูปทรง dreadnought นะครับนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยจริงๆโมพวกนี้มันจะมีตัวผู้ตัวเมียนะฮะอย่างเช่นตัวนี้คือตัวเมียตัวชิ้นในตัวผู้ก็จะเป็นตัวนอกนะฮะที่เวลาเราดัดไม้ข้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปใส่ในตัวนอกตัวนั้นนะครับแล้วเราก็จะมีโมตัวนี้นะฮะนี่นะฮะตัวนี้ทำขึ้นมาเองนะครับแต่ตัวนี้น่าจะได้มาจากพี่ช่างทำกีตาร์ชื่อ Black Sheep นะฮะนี่เขาทำขึ้นมาเองนะสร้างโมขึ้นดัดขึ้นมาเองนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอา เนี่ยฮะไอโมทรง dreadnought เนี่ยโมโมตัวในเนี่ยมาใส่เอาไว้แต่เราจะมีการ mark นะฮะระหว่างกึ่งกลางเวลาตัวคันโยกเนี่ยดันลงมาเนี่ยจะต้องเข้า ช่วงเอวพอดีนะช่วงโค้งนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมตั้งไว้ก่อนนะครับ อาจะเป็นประมาณนี้นะคลิปไม่มีการตัดต่อนะเอากันแบบตรงนี้เลยนะฮะ เพราะตัดต่อไม่ค่อยเป็นด้วยถ่ายคนเดียวด้วยนะฮะ <laughs> ประมาณนี้ วันนี้ดัดด้วยไม้ข้างเนี่ยคือ ไม้มะฮอกกานีนะฮะไม้มะฮอกกานีนี่ถูกรีดมาแล้วนะฮะดูนะฮะ ตัวนี้อยู่ประมาณสองมิลเลยนะฮะรีดลงมาเหลือสองมิลเนี่ยความเด้งของไม้นะ มันจะต้องขนาดถ้าถ้าเกิดเราจับจะรู้เลยว่ามันอ่อนมากนะมันฟื้บมันฟื้บเลยนะถ้าแข็งมากเกินไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะแตกก็สูงนะฮะผมใช้สองมิลเลยนะฮะเป็นไม้มะฮอกกานีนะฮะนี่นะครับตัวนี้ถูกรีดซ้ายขวาสะอาดเรียบร้อยสวยงามนะครับ ช่วงหัวเนี่ยมีความกว้างอยู่สิบเซนนะครับช่วงท้ายเนี่ยสิบสองเซนนะเหมือนตัว body กีตาร์ dreadnought เนี่ย ช่วงตรงคอนะครับจะมีความหนาอยู่สิบเซนช่วงก้นช่วงท้ายเนี่ยหนาอยู่สิบสองเซนนะก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีแผ่นนี่ครับแผ่นสังกะสีผมใช้แผ่นสังกะสีนะความหนาอยู่มาสักครึ่งมิลนะครับ โอ้เสียงดังเลยตัวนี้ดับมาเยอะนะบางคนไม่ต้องใช้แผ่นสังกะสีนะครับใช้แผ่นสเตนเลสก็ได้นะครับใช้แผ่นสเตนเลสก็ได้เสร็จแล้วก็ตัวทำความร้อนเนี่ยเห็นไหมฮะ ฮีเตอร์ตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวกระจายความร้อนนะฮะตัวนี้ตัวกระจายความร้อนนะฮะแล้วก็จะมีตัวปรับนะฮะว่าเราจะใช้กี่องศาร้อยองศาร้อยยี่สิบสมัยก่อนเนี่ยยากมากเลยนะครับที่ผมดัดตอนที่ผมเรียนกับอาจารย์เนี่ยเขาจะใช้ไฟสปอตไลท์เนี่ยใส่เข้าไปในโมตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็ดัดให้ความร้อนจากไฟสปอตไลท์เนี่ยแตกระยับเลยฮะแตกเพียบเลยเพราะเราไม่เก่งไม่ชำนาญนะช่วงเอวเนี่ยถ้าทรง dreadnought เนี่ยเอวมันมันมันเว้าน้อยก็ไม่มีปัญหาแต่พอมาช่วงหัวไหล่เนี่ยแตกกระจุยเลยฮะช่วงโค้งตรงหัวไหล่เนี่ยแตกประจำเลยนะปริแตกพอเราใช้ฮีเตอร์ตัวนี้ก็ง่ายขึ้นวิธีการแบบนี้สำหรับผมนะผมแนะนำคนอยากจะเป็นช่างทำกีตาร์ง่ายมากง่ายมากดัดแป๊บเดียวเองฮะแต่คุณเวลารีดไม้เนี่ยคือเราอย่างผมทำบ่อยไงผมทำบ่อยมากมันก็เลยเกิดความชำนาญในอุปกรณ์ของตัวเอง ผมว่าทุกวิธีแหละวิธีไหนก็ได้ถ้าเกิดเราทำและเกิดความชำนาญแล้วมันรู้สึกง่ายกับเราเราก็ทำวิธีนั้นนะครับโอเคลุยเลย มีไม้นะฮะนี่ไม้ข้างนะครับแล้วผมก็จะมีฟอยล์นะฮะนี่ฮะฟอยล์ ฟอยล์ตัวนี้ก็คือฟอยล์ห่อไก่เนี่ยฮะห่อไก่นะฮะ เอามาใช้เพื่อเวลาเราฉีดน้ำในตัวไม้ข้างแล้วเนี่ย ฟอยล์ตัวเนี้ยผมก็จะพับไว้กับตัวไม้ข้างมันก็จะ ให้น้ำเนี่ยควบคุมอยู่ในนั้นนะครับเอ้ยเดี๋ยวเกิน ก็ทำไปอธิบายไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะ มีเข้าใจไหมแต่จะพยายามทำให้ดูนะก็จะตัดตัดออกเนี่ยตัดฟอยล์มาสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่เราจะเป็นไม้นะครับ แล้วเราก็จะฉีดด้วยโอ้เดี๋ยวสายไฟนะเดี๋ยวสายไฟเดี๋ยวงานเข้า เนี่ยฉีดเลยฮะฟอกกี้นะฮะใช้น้ำเปล่านะน้ำเปล่าวิธีการหลายๆท่านก็หลายแบบนะบางคนก็แช่น้ำบางคนก็มีวิธีการแต่ผมเนี่ยรีดอยู่สองมิลแล้วก็ อัดด้วยน้ำเลยฮะ ฉีดประมาณไหน เปียก เปียกฉีดเปียกพูดคำเดียวว่าฉีดเปียกแต่ไม่ถึงกับหยดติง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 นะแต่ฉีดเปียกฉีดเปียกเสร็จปุ๊บนี่วางที่ฟอยล์เลยฮะ ฟึบ นี่พลาสติกเอาออกไปก่อนเออปึ๊บติดโต๊ะละ แล้วก็นี่เลยพับมา พับเข้ามารีดเลยฟึบฟึบ อ่าแล้วเราก็มาดูโมข้างฮะตั้งโมข้างตรง สำคัญก็คือตัวโค้งนี่ด้วยตัวนี้ก็ใช้ไม้ทำนะตัวโค้งตัวดันกลางนะฮะก็โค้งเหมือนกันโอเคผ่าน ลุยเลย เอาสังกะสีแผ่นแรกเข้าก่อนนะครับเข้าก่อนนะแผ่นแรกนะครับ แผ่นแรกเนี่ยรอไปก่อนนะดูวิธีแล้วบางคนก็วางสลับไปปุ๊บนะฮะ พอมาถึงช็อตของไม้ข้างเนี่ยที่ห่อฟอยล์ไว้แล้วเนี่ยเราก็หยิบไม้ข้างที่ห่อฟอยล์ขึ้นมานะครับ ตามด้วยแผ่นฮีเตอร์ให้อยู่ด้านบนนะฮะแผ่นฮีเตอร์แผ่นความร้อนพวกนี้ให้อยู่ด้านบนแผ่นสีแดงๆเนี่ยปึ๊บ โอ้ยเฮ้ย อยู่ด้านบน แล้วก็เอาสังกะสีอีกแผ่นหนึ่ง แซนด์วิชเข้าไปเลยฮะอยู่ด้านบนสุด แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยฮะ อ่าพอใส่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะดู ระหว่าง กึ่งกลาง ช่วงหัวช่วงท้ายนะไม้ข้างที่เราทำเนี่ย มันมีความยาวเกิน body กีตาร์อยู่แล้วนะฮะแต่ไม่ได้เกินมากนะเกินมาระดับสัก สาม สามนิ้วสี่นิ้วเพื่อเอาไว้ตัดทิ้งนะเพื่อกันพลาดแบบขยับไม้ข้างนะฮะ อ่าปึ๊บไม้ข้างของผมเนี่ยก็อยู่ประมาณสักแปดสิบเซนนะฮะแปดสิบเซนทรง dreadnought เนี่ยก็อยู่ความยาวประมาณแปดสิบเซนนะความยาวลืมบอกเมื่อกี้นะฮะ ปึ๊บผมดูละ ผมแค่กะดูนะอ่าโอเคเลยเลยขอบนี้ละนี้ผ่านผ่านปุ๊บทำไงฮะ ผมก็จะมีไอ้ตัวหนีบหนีบไปก่อน แต่จัดให้ดีๆนะจัดให้อยู่กลางถ้าเรา เบี้ยวไปเบี้ยวมาเนี่ยไม้ข้างก็เบี้ยวนะฮะเราก็จับให้อยู่กึ่งกลางไว้ก่อนปึ๊บ ท้ายก็เหมือนกัน ท้ายก็เหมือนกัน อ่าเบี้ยวมันนิดละเบี้ยวมันนิดละดึงกลับมา อ่า พอดึงกลับมาก็ต้องคลายตัวนี้หน้าได้ท้ายเบี้ยวเอาไหม อึ๊บ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเคลียร์เดี๋ยวเอาท้ายตรงก่อนปึ๊บท้ายตรงตอนนี้บิดละบิดมาหน้าตรงตรงโอเค มันก็จะมีถ่ายไปด้วยทำไปด้วยนะเออมันก็ อาจจะมีตื่นเต้นนิดหน่อยหรือเปล่าเป็นไปได้นะฮะอ่าโอเคเข้ามานิดนึงละ หลังจากนั้นเนี่ย ผมเอาตัวกลางใส่เลยฮะ โมตัวนี้ก็ลองเข้าไปดูในพวกกลุ่มช่างทำกีตาร์ก็มีทำขายกันอยู่นะสองสามพันบาทนะฮะไม่ต้องทำเองนะฮะ แล้วผมก็แป๊บหนึ่งนะครับ ล็อกให้พอดีแล้วก็ผมเปิดฮีเตอร์เลยให้มันร้อนเลย โอ้โหแล้วร้อนเร็วมากตัวนี้ของผมผมใช้ร้อยยี่สิบองศาเลยฮะ ของเขาเขาเขียนมานะไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะฮะ แล้วผมก็มือวิธีการดัดไม้ข้างเนี่ยเราจะดัดกลางเนี่ยให้ลงก่อนนะให้สุดก่อนหมุนจากตัวกลางพอกลางเสร็จเนี่ยมาท้ายท้ายแล้วก็มาหัวเพราะท้ายเนี่ยเป็นส่วนโค้งที่ค่อนข้างง่ายนะครับไม่ใช่โค้งมากไม่มีความเสี่ยงที่ไม้ ช่วงท้ายเนี่ยจะหักหรือแตกง่ายนะฮะ อุ้ยร้อนเร็วมากมาแล้วครับเดี๋ยวดูนะควันขึ้นเลยของผมอ่ะ คือหนึ่งพอพอความร้อนของแผ่นแบบนี้มันกระจายความร้อนเนี่ยทั่วเลยฮะทั่วไม้ทั่วแผ่นเลยนะครับมันก็ง่ายต่อการทำงานมากนะฮะไม่เหมือนกับตอนเมื่อก่อนที่เราใช้อะไรสปอตไลท์เนี่ยมันมันร้อนเป็นจุดๆนะฮะ นี่ อ่า ใกล้ละ เนี่ยกางง่ายมากพอทง dreadnought ง่ายมากนะฮะช่วงช่วงเอวเนี่ยกางเสร็จแล้วฮะผมเล่นด้วยท้ายเลยฮะผมก็จะมีไม้หนึ่งตัวแล้วมีสปริงสองเส้นนะฮะ ปึ๊บนี่ไม้หนึ่งตัว อุ้ยร้อนมาก อุ้ย ตื่นเต้นถ้าตกเลย ปึ๊บ ปึ๊บลากเลยท้ายสบายเลยฮะท้ายนี่สบายมากสำหรับผมสบายมาก แต่หน้าลองดูฮะหน้าต้องค่อยๆไปฮะเพราะไม่งั้นเปอร์เซ็นต์ที่มันแตกเพราะด้านหน้าเนี่ยหัวไหล่มัน มันค่อนข้างโค้งแบบโค้งหักมากอะฮะจะพูดไง โค้งโค้งมากอะฮะเกือบหักศอกอะฮะทรง dreadnought ผมก็จะมาทีละนิดนะครับดึงมาทีละนิด ใช้ความรู้สึกใช้ประสบการณ์ในการทำ เนี่ยฟู่แล้วควันท่วมเลย มาแล้ว พอหลุดโค้งนี้ก็ผ่านแล้วครับ คือขณะที่เรากดเนี่ยไม้มันจะอ่อนตามเลย จบฮะ โอ้โหไม้แตกระนาวแล้วฟุบฟับฟุบปั๊บปุ๊บปั๊บพองเลยฮะน้ำเดือดเลยฮะ จบละ รอแป๊บหนึ่งรอให้ความร้อนมาสัก ผมว่าสามสิบวินี่ผมดัดแป๊บเดียวนะเนี่ยไม่ถึงห้าทีเลยดัดจริงๆนะคุยเยอะนะฮะเดี๋ยวดูนะครับประมาณควันขึ้นสักสามสิบวิเนี่ยผมปิดเลย รอแป๊บเดียว พอควันขึ้นเนี่ยแล้วผมก็ปิดละ มาละร้อนร้อนร้อน ร้อนเผา โอ้โหจับไม่ได้นะฮะบางคนใช้ใช้ถุงมือก็ดีกว่านี่คือแค่มาทำเป็นคลิปให้ดูนะใช้ถุงมือก็จะดีกว่าถุงมือก่อสร้างเนี่ยก็จะช่วยเรานะงั้นพองนะ โอเคอยู่นะอยู่ว่าผมปิดเลย พอรอมันสงบเย็นลงนิดนึงแกะออกมาก็เป็นไม้ข้างแล้วเราก็เข้าไปใส่ที่โมตัวเองนะแล้วก็ใช้แคมป์เนี่ยหนีบเอาไว้นี่ก็คือวิธีการดัดไม้ข้างของผมนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่ง ไม่ไม่น่าจะ ยากสำหรับคนที่อยากจะหัดเรียนทำกีตาร์นะฮะและเดี๋ยวจะมาถ่ายทีนึงก็ตอนที่แบบเขาเรียกว่าตอนใส่โมแล้วเป็นแบบไหนนะฮะอันนี้คือดัดอยู่หนึ่งข้างนะครับเนี่ยแป๊บเดียวนะฮะ อ่างั้นเดี๋ยวไปดูตอนที่ผมเอาเอ้ยยังไม่ได้ต้องถอดออกมาให้ดูก่อนว่าข้างเป็นยังไงนะฮะ แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นทรงเป็นไม้คือไม้พวกนี้ไม้ข้างเนี่ยถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างเช่น ไม้บราซิเลียน ไม้พยูงไม้ชิงชัน พวกนี้ค่อนข้างยากเพราะเป็นไม้เนื้อแข็งมาก มันต้องรีดแล้วเราก็จับบางทีเราบอกสองมิลไม่ได้นะหรือสามมิลบางทีอ่ะไม้บางพันเนี่ยสามมิลเนี่ยเรารีดในความหนาสามมิลแต่นิ่มแล้วนะอ่อนแล้วแต่บางพันเนี่ยสองมิลแล้วยังแข็งอยู่เลยเราก็ต้องเอาไปอีก หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเจ็ด แล้วแต่นะครับคือความแข็งของไม้เนี่ยมันมันมันคือพันแต่ละพันเนี่ยมันจะแข็งมากไม้ยิ่งเนื้อแข็งเวลาดัดไม้ข้างเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างมีความเสี่ยงที่มันจะแตกส่วนไม้มะฮอกกานี Indian rosewood พวกนี้นะแล้วก็เป็นไม้แบบอย่างเช่น โดยส่วนใหญ่ไม้นิ่มๆอาตะแบกลายแบบเนี้ยก็ถือว่าไม้เนื้อนิ่มนะฮะไม้เนื้อนิ่มเช่นไม้พวกไม้ไม้นอกค่อนข้างจะเป็นไม้ที่แบบมีความยืดหยุ่นสูงนะฮะมันก็จะง่ายต่อการดัดไม้ข้างเวลาเรารีดนะฮะแต่พอเป็นไม้ไทยเนี่ยไม้เนื้อแข็งเนี่ยมันก็ต้องใช้ประสบการณ์ความชำนาญนิดนึง อย่างช่างหลายๆท่านเนี่ยเขามีประสบการณ์ในการดัดไม้แข็งๆไว้เยอะเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถช่ำชองชำนาญนะครับ อ่ะได้ละได้ละ ได้แล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยผมเอาท้ายออกก่อนนะฮะ ง่ายๆดึงกลับมาแล้วดึงสปริงออกเลย ลูกศิษย์ที่มาเรียนผมก็ ผ่านตัวนี้หมดฮะกีตาร์ที่ผมทำก็ผ่านตัวนี้หมดฮะ ผ่านตัวนี้หมด ตัวนี้ผมได้มาจากพี่แบ็คชิปนะฮะ อ่าง่ายง่ายมากฮะถ้าใช้โมดัดอย่างนี้ง่ายมาก ง่ายจริงๆอ่าสมมติขันขันกลางขึ้นนะฮะคลายละ คลาย แบบหนึ่งคลายจึงว่า เยอะๆนิดนึงนะให้ออกมาเลยเพราะเราจะถอดแต่ละชิ้นออกมาเลย ฟืบอ่าโอ้ยไหลไหลไหล โอ้ยร้อนอยู่ฮะ ร้อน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  โอ้ยร้อนร้อน โอ้ยร้อนร้อนร้อน จับหูก่อนนะฮะร้อนจัด <laughs> รีบไปหน่อยโอ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อนเลย ปึ๊บ อ่าออกมาละอุ้ยร้อนร้อนร้อน มวยทำคลิปไปรีบปกติจะทิ้งไว้แป๊บนึงนะรอให้เย็นกว่านี้ เนี่ย ทำอยากทำคลิปลง YouTube มา รีบไปหน่อยอะร้อนเลย ฮู้ อืมเหมือนปลาเผาเลยตอนนี้ <laughs> โอ้ยกลิ่นหอมมากฮะ หอมหอมไหมฮะกลิ่นหอมไหมล้อเล่นนะครับไม่ไหม้นะ เอ้า เนี่ยน้ำสีออกเลย ไม้ไม่แห้งนะฮะโอ้โห นี่ เห็นไหมฮะ ออกมาเป็นไม้ข้างที่ทรง dreadnought เลยนะฮะเดี๋ยวไปเข้าโมให้ดูนะฮะและเดี๋ยวไปดูตอนผมเข้าโมเดี๋ยวผมจะถ่ายดูครับ แล้วครับนี่แหละฮะก็จะมาเข้าโมแบบนี้นะฮะนี่ นี่นะครับเป็นทรง dreadnought นะครับเราก็เอาไม้ข้างเนี่ยเข้าไปในโม ตัวผู้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาแคมเนี่ยหนีบไว้ก่อนทำอย่างนี้ทั้งสองฝั่งเลยฮะแล้วก็ขอบล่างเนี่ยเราก็จะชิดนะครับชิดพื้นโต๊ะเราหาโต๊ะที่เรียบๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีไม้รองอีกนะฮะเพื่อที่จะมีช่องว่างตรงนี้สักประมาณสองเซนนะครับสองเซนนะฮะเพื่อจะได้ทำงานง่ายยิ่งขึ้นนะฮะเนี่ยเราก็จะใส่ในลักษณะแบบนี้อ่านมาดูนี่ฮะแบบที่ใส่แล้วทั้งสองตัว ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะฮะนี่เป็นทรงไม้โรสสูทรง โอ เอ็ม นะครับตัวนี้ก็เป็นไม้มะฮอกกานีทรง โอ เอ็ม เหมือนกันนะฮะก็มาใส่แล้วหนีบแคมป์แบบนี้หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยเราก็จะไปทำก้อนไม้สี่เหลี่ยมเนี่ยแปะตรงช่วงหัวแล้วก็ช่วงท้ายนะครับและเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนครับขอบคุณครับ